เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงณัฐกานต์ จิตตรง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านนาหนุนสอง มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ รักดิน รักน้ำ รักป่าน่าน ป่าไม้ช่วยปรับสมดุล หนุนชีวิต ใคร่ครวญคิด รักษาไว้ ให้ลูกหลาน ต่อเติมเต็ม วัฏจักร นานแสนนาน อยู่ชั่วกาล ต้องพึ่งพา อาศัยกัน รักษาป่า รักน้ำ ตามวิถี ป่าจะมีคุณหนุนนำ แหล่งน้ำส่ง แล้งจะหาย ร้อนจะคลาย อย่างยืนยง เพียงดำรง ป่าน่านไว้ ให้เนิ่นนาน ป่า นับว่ามีความสำคัญต่อมวลมนุษย์ รวมทั้งเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย ตลอดจนพืชพันธุ์นานาชนิด ที่เรียงรายอยู่ตามธรรมชาติ ท่ามกลางผืนป่าอันกว้างใหญ่ คุณค่านับอเนกอนันต์ที่มีต่อสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ล้วนสืบเนื่องมาจากป่าหรือป่าไม้ทั้งสิ้น พื้นที่ที่เป็นป่ามีคุณค่าและมีความสำคัญมาก เพราะป่าสามารถช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ป้องกันภัยจากธรรมชาติ อันเกิดจากน้ำท่วมและการพังทลายของดิน โดยเมื่อฝนตกลงมายังพื้นดิน ซึ่งมีต้นไม้ปกคลุม ความรุนแรงของเม็ดฝน จะถูกสกัดกั้นโดยต้นไม้ไม่ให้ฝนตกกระแทกถึงผิวหน้าดินโดยตรง น้ำฝนที่ตกลงมาบางส่วนจะถูกต้นไม้ในป่าดูดซับเอาไว้ แล้วค่อยๆปลดปล่อยให้ไหลลงสู่ผิวดิน จึงเป็นการรักษาหน้าดิน และป้องกันการพังทลายของดินได้ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และลดความรุนแรงของภาวะการเกิดน้ำท่วม หรือน้ำป่าที่ไหลบ่ามาอย่างรุนแรง ซึ่งเมื่อไหลผ่านป่าก็จะชะลอเบาบางลง สำหรับบริเวณป่า มีความอุดมสมบูรณ์ จะมีต้นไม้อยู่มาก ต้นไม้ที่มีรากลึก และรากชอนไชอยู่ในดิน อินทรีย์วัตถุจากต้นไม้และสัตว์ป่า จะช่วยปรับโครงสร้างของดิน ให้มีรูพรุนที่สามารถกักเก็บน้ำได้ดี โดยน้ำที่กักเก็บไว้นั้นจะค่อยๆปลดปล่อยสู่ชั้นน้ำใต้ดิน เป็นการกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ และไหลลงสู่แหล่งน้ำลำธาร หากป่าอยู่ในที่สูง น้ำที่กักเก็บไว้จะค่อยๆไหลซึมลงมารวมตัวกันตามหุบเขา ซึ่งจะทำให้เกิดลำธารน้ำเล็กๆมากมาย และกำเนิดเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่มีไว้ให้มนุษย์ สัตว์ป่า ต้นไม้ ตลอดจนสิ่งมีชีวิตทั้งหลายได้มีน้ำใช้ทุกฤดูกาล ประโยชน์ของป่ายังมีอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เป็นแนวกำแพงธรรมชาติที่ช่วยป้องกันลมพายุ ช่วยลดมลพิษทางอากาศ อีกทั้งยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย จากที่กล่าวมานี้จะเห็นว่าป่ามีความ มีประโยชน์มากมายเพียงใด แต่นับวันพื้นที่ของป่าและป่าไม้กลับลดน้อยลง เนื่องจากได้ถูกรุกล้ำและถูกทำลายอย่างรวดเร็ว ทั้งการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อตัดต้นไม้ การถางป่า การทำไร่เลื่อนลอย หรือแม้แต่ไฟไหม้ป่า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล และเมื่อมีน้ำป่าไหลหลากก็ทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลัน หน้าดินพังทลายโดยง่าย เป็นปัญหาต่อการประกอบอาชีพทางเกษตร กลายเป็นทุกข์ร้อนของแผ่นดิน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงตระหนักและห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ จึงทรงมีพระราชดำริในการรักษาผืนป่าของประเทศให้คงอยู่ ทรงคิดค้นวิธีต่างๆที่จะรักษาป่าให้ยืนยง โดยได้พระราชทานพระราชดำริให้มีการปลูกต้นไม้สามชนิดที่แตกต่างกัน คือ ไม้ผล ไม้โตเร็ว และไม้เศรษฐกิจ เพื่อจะทำให้เกิดป่าไม้แบบผสมผสาน และสร้างความสมดุลแก่ธรรมชาติอย่างยั่งยืน ทรงเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านป่าไม้ ด้วยการมีจิตสำนึกร่วมกันมากกว่าวิธีการใช้อำนาจบังคับ ด้วยมีพระราชดำริที่ว่าควรจะปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็พากันปลูกต้นไม้ลงแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง ถึงเวลาแล้วที่ดิฉันจะเชิญชวนชาวน่านทุกท่านให้ตระหนักในความสำคัญของป่าไม้ การที่จะป้องกันรักษาป่า อันเป็นทรัพยากรล้ำค่าของเรานั้น จำเป็นจะต้องอาศัยคนร่วมมือร่วมใจของหน่วยราชการและประชาชนทุกฝ่าย ที่เปรียบเสมือนฟันเฟืองประกอบในตัวเครื่องจักรที่ต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกัน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งถ้าต่างคนมัวแต่นิ่งเฉย หากป่าหมดลงวันใด วันนั้นป่าก็คงจะเหลือเพียงภาพที่เคยบันทึกไว้ให้ลูกหลานได้เปิดดู หรือเป็นเพียงตำนานไว้เล่าขานว่าที่เมืองน่านเคยมีป่าแต่สูญสลายไปแล้ว รักดิน รักน้ำ รักป่าน่าน ขอบคุณค่ะ